สวัสดีครับ กลับมาทำตามสัญญาแล้วจากคลิปก่อนหน้านู้นเลยที่ท้ายๆคลิปว่าจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าทำอย่างไรถึงจะเป็น Massage Therapist ที่ซานฟรานซิสโกหรือว่าที่รัฐแคลิฟอร์เนียได้นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าในการที่จะมี license หรือใบประกอบวิชาชีพเกี่ยวกับการเป็น Massage Therapist ที่อเมริกาเนี่ยที่รัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยเราจะต้องมีการสอบเพื่อขอตัว license เป็น Massage Therapist ด้วย อย่างอื่นอย่างแรกเลยนะครับที่จะมาบอกก็คือก่อนที่เราจะมีใบเนี่ยเราจะต้องมีในส่วนของตัว SSN หรือว่า Social Security Number หรือตัว ITIN เขาเรียกว่า TIN Number เนี่ยเพื่อสองสิ่งนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยนำไปสมัครที่โรงเรียนสอนเกี่ยวกับคอร์ส Massage Therapist ซึ่งโรงเรียนที่ผมเรียนเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนของคนอเมริกัน เขาเรียกว่าชื่อโรงเรียนSan Francisco School of Massage and Bodywork ซึ่งโรงเรียนเนี้ยก็คือจะมีค่าใช้จ่ายคอร์สในการเรียนเนี่ยก็คือ 600 ชั่วโมง ก็อยู่ที่ประมาณ 10,000 เหรียญหรือประมาณ 300,000 กว่าบาท แต่ในส่วนของตัวคอร์สเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินก้อนนะ เราสามารถผ่อนจ่ายได้ และอีกโรงเรียนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่าง หรือว่า information เอาไว้ใต้คลิปละกันว่า อีกโรงเรียนก็จะเป็นโรงเรียนของคนไทย ซึ่งชื่อว่าโพธิปัญญาสักอย่างหนึ่งนี่แหละแต่เรื่องค่าเรียนอันนี้ผมไม่รู้จริงๆ อันนี้มาพูดเกี่ยวกับในส่วนของผมละกันที่จะมาแชร์ประสบการณ์ในการเรียนนะ ว่าในคอร์สเนี่ยเราก็อย่างที่บอกตอนต้นว่าเป็นคอร์สในการจะเป็น Massage Therapist เนี่ยจะต้องอยู่ที่ประมาณ 600 ชั่วโมง เพื่อจะนำไอ้ตัวชั่วโมงเรียนเนี่ยไปสอบขอ license ของทางแคลิฟอร์เนียได้ แล้วก็ในการเรียนเนี่ยเราก็จะลงเรียนมันจะมีให้เลือกเยอะมากก็คืออยู่ประมาณเรียนweek ละ 2 วัน week ละ 3 วัน แล้วแต่เราสามารถไปตรวจสอบดูได้นะ ผมจะไม่ลง detail เยอะไปอ่านดูตามลิงก์ข้างล่าง หลังจากที่เราเรียนจบแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมีการ apply เพื่อขอในส่วนของตัว License Massage Therapist ของทางแคลิฟอร์เนีย ซึ่งหลังจากที่เราได้แล้วเนี่ยเราสามารถทำงานทุกที่ในแคลิฟอร์เนีย รัฐแคลิฟอร์เนียได้ตลอดเลยภายในเวลา 2 ปี คือเราจะต้องต่อในส่วนของตัว license เนี่ยทุกๆ 2 ปีอยู่ที่ประมาณ 200 เหรียญต่อทุกๆ 2 ปีนะ แล้วก็เยอะมาก อันนี้จะพูดกระชับให้สั้นๆ เพราะไม่อยากพูดนานเยอะ หลังจากเอาเทกลับมาเรื่องของเรื่องการหลังเรียนจบนะ พอเรียนจบเนี่ยเรา apply เรียบร้อยเนี่ย ในการ apply เนี่ย เราจะต้องมีการสอบ ซึ่งเขาจะเรียกว่าสอบเป็นการสอบ MBREC ในการสอบ MBREC เนี่ยก็คือเหมือนเป็นการสอบขอวิชาชีพใบ license ซึ่งในการเรียนของ Massage Therapist เนี่ยจะยากระดับหนึ่ง เพราะว่าเราจะต้องเรียนเกี่ยวกับ anatomy ร่างกายของมนุษย์ทั้งหมดเลย รวมถึงในส่วนของตัว เส้นต่างๆ ซึ่งถ้าเกิดเรียนมาจากไทยเนี่ย เอาตรงๆก็คือก่อนที่จะมาผมก็เรียนที่การนวดไทยมาก่อน แต่พอมาอยู่ที่เนี่ยใช้ไม่ได้เลย เอาบอกตามตรงคือไม่ได้เลย เพราะว่าตอนเรียนมาจากไทยเนี่ยเราต้องเรียนนอนหงาย แต่พอเรามาจะมานวดให้ลูกค้าเนี่ยเราจะต้อง นอนคว่ำสตาร์ทที่การนอนคว่ำ ไอ้เรียนมาจากไทยได้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการ stretching ต่างๆ ท่าต่างๆของที่ไทยเนี่ย เรามาสามารถcombine ที่นี่ได้ ซึ่งก็จะเป็นผลดีเกี่ยวกับการนวดไทยนะ แต่เกิดนวด oil นวด deep tissue หรือว่านวดต่างๆเนี่ยก็คือจะคนละเรื่องเลย ในส่วนของตัวการสอบเนี่ย ข้อสอบก็คือยาก มากๆ หลังจากที่ผมได้ตัวmassage license แล้วเนี่ย ก็คือเราสามารถไปทำงาน ที่ไหนก็ได้ เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยที่แคลิฟอร์เนียเนี่ย ถ้าเกิดใครไม่มีในส่วนตัว massage license เนี่ย ก็จะทำงานยากนิดนึง อันนี้ขอบอกก่อนนะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆว่าการทำเป็น massage license เนี่ย ชั่วโมงการทำงานเนี่ยมันจะน้อยกว่า แต่เราได้ในส่วนของตัว income เนี่ย rate พอๆกับคนที่ทำงาน ร้านอาหารไทยเนี่ย คือเช่นถ้าเกิดทำงานทั้งวันเนี่ย ก็จะได้อยู่ถ้าเกิดว่ารวมทิป อันนี้คือไม่รู้จริงๆ เพราะว่าตั้งแต่มาอยู่เนี่ยไม่เคยทำงานร้านอาหารไทยเลย ก็อย่างที่น้องก็บอกได้ประมาณวันละนะถ้าเกิดทำทั้งวันนะ shift สอง shift เลยเนี่ยก็อยู่ประมาณ กี่ร้อยก็ไม่รู้ว่า300มั้ง300 400อะ ซึ่งตอนนี้ผมก็เรียนโทก็ใกล้จบแล้ว แล้วก็จะมีในส่วนของช่วงที่จะเป็น internship สำหรับ international business international student นะครับ ก็คือจะเป็นช่วงประมาณ 4-5 เดือน ผมเลยคิดว่าการมาเช่า สถานที่เพื่อมาทำโปรเจกต์จบของตัวเองเนี่ย ก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งที่เราไม่ต้องไปทำงานตามร้านของคนไทย หรือสปาของฝรั่งของอเมริกัน เพราะว่าเราจะได้เต็มๆเลย ก็คือถ้าเกิดว่าตาม rate เนี้ย ก็อยู่ชั่วโมงละประมาณ 120 ต่อ 1 ชั่วโมงนะ ก็คือเรา 120 เหรียญนะแล้วก็คูณ 30 เข้าไป อันนั้นคือการทำงานของผม 1 ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งปัจจุบันเนี้ยผมก็ รับลูกค้าอยู่แค่ประมาณ วันละหนึ่งคนก็จะได้ รายได้ไปคำนวณเองแล้วกันนะ เพราะว่า มันจะไปไม่ดีต่อธุรกิจของคนไทยด้วยกัน อันนี้ พูดในเคสของผมที่ผมทำงานในส่วนตัว internship อยู่ เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ลงโปรเจกต์ของการ internship อยู่ ก็เลยคิดว่าไม่น่าไปเลยมากมายเนาะ สรุปในการที่จะเป็น Massage Therapist ได้นะหนึ่งต้องมีในส่วนตัวเลขที่ผู้เสียภาษีก่อน 2ขั้นที่2นะก็คือหาโรงเรียน ที่จะลงเรียนคอร์สของ Massage Therapist นะครับเพราะว่า ดูก่อนว่าแต่ละที่เนี่ย ชั่วโมงเรียนเท่าไหร่ เพราะว่าในการที่จะมี license เนี่ยเขา require อยู่ที่ประมาณ 500 หรือ 550 ชั่วโมง เราถึงจะสมัครขอ license ได้ 3 หลังจากเรียนจบแล้ว ก็ apply เพื่อทำข้อสอบของ MBREC ซึ่งจะได้ทั่วแคลิฟอร์เนียเลยนะครับ แล้วก็ 4 หลังจากได้แล้วเนี่ยก็หา ร้านไทยหรือว่าสปาฝรั่งทำก็จะสบาย 5 ถ้าเกิดใครคิดว่ามีสักพอที่จะ มีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีลู่ทางเนี่ยก็เปิดทำส่วนตัว ซึ่งจะมีincome ที่สูงและเราก็ไม่ต้องมาเครียดเข้าไปทำในส่วนของตัวสปาหรือร้านไทย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำส่วนตัวเนี่ยเรา manage เวลาของเราได้ ว่าเราจะหยุดวันไหนทำวันนี้กี่คน ถ้าเกิดขยันหน่อย เพราะว่าบางกรณีเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราไม่มีลูกค้าวันนั้นเราก็ไม่มีรายได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดวันไหนเรามีลูกค้าเยอะหน่อยเราก็ คิดว่ารับงานไปเถอะ ก็วันละ2คน3คนเนี่ยก็คือตกชั่วโมงละ120เนี่ย เราก็สามารถคูณไป 30 ไปเลยว่าวันนั้นเราก็ได้เป็นรายได้เท่าไหร่ แต่ข้อเสียคือว่า มันจะมีค่าใช้จ่ายตรงที่อันนี้ในเคสของผมนะ มันจะมีค่าใช้จ่ายในการเช่าพื้นที่ของผมก็คือเช่าเป็นในส่วนของตัวตึกเกี่ยวกับ medical ก็คือจะเป็น พื้นที่ประมาณ3ช่วง ก็เช่าอยู่ไม่ลง detail แล้วกันนะ ก็คือเช่าอยู่ เพราะว่าอย่างที่แจ้งตอนต้นว่าตอนนี้ทำโปรเจกต์จบของตัว internship อยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็ มีอะไรกะ ไม่มีอะไรแล้วก็คือข้อดีก็คือ manage เวลาได้อยากทำเท่าไหร่ก็ได้ทำข้อเสียคือมันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำส่วนตัวเนี่ย ไปทำร้านแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่คือในส่วนตัว rate ในการทำงานเนี่ย มันก็จะน้อยลั่นลงมา ถ้าเกิดคำนวณกับตัวระยะเวลาในการทำงานของเราอ่ะก็ถือว่า แล้วแต่คนจะคิดเนอะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะทำเองก็จะสบายใจกว่า หลังจากที่เราทำส่วนตัวแล้วเนี่ย คนจะมีการตั้งคำถามว่า แล้วเราจะหาลูกค้าจากไหนใช่ไหมครับผมก็สำหรับผมเนี่ยผมได้มีการสมัครในส่วนของตัว ทำโฆษณาใน Yelp เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่คนอเมริกันจะรู้กันอยู่แล้ว อย่างยกตัวอย่างเช่นแบบว่า เราต้องการจะรู้ว่าเออร้านนวดอยู่ที่ไหน ร้านอาหารอยู่ที่ไหน ร้านกาแฟตรงไหนที่เป็น area ใกล้ๆเราเนี่ยเออคนส่วนใหญ่ที่เปิดร้านใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะยอมเสียค่าโฆษณาเดือนละประมาณเออของผมนะ ผมจ่ายเดือนละประมาณ 300 เหรียญเพื่อที่จะเป็นการโปรโมทprivate practice ของผม ในการง่ายๆ คือลูกค้าที่เขาสนใจเนี่ยที่จะนวดเนี่ยเขาก็จะ search ไปเลยว่า Massage Therapist ชื่อของเราเนี่ยหรือว่าร้านของเราสปาของเราก็จะขึ้นมาใน list ทั้งหมดเลย แล้วลูกค้าก็จะมาเลือกเองว่าเอออยากมานวดที่ไหนที่ไหนร้านไหนสถานที่ไหนยังไง อันนี้ก็คือยังไม่อยากลง detail มากไว้ให้มีในส่วนของตัว Massage Therapist license ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะมาลง detail หรือใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยอยากขอคำแนะนำจากผมมันก็สามารถสอบถามได้จากใต้คลิปนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปในการแชร์ประสบการณ์การที่จะมาเป็น Massage Therapist ของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบยังไงหรือว่าเห็นว่าพอที่จะเป็นลู่ทางหรือว่าเป็น inspiration ให้ใครอยากจะมาเป็นแบบผมเนี่ยก็ขอกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในส่งตัวช่องของ OatReal Channel ด้วยนะครับยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ